สวัสดีครับ ผมดรอาลียาปลังครับ และนี่อีกหนึ่งจุดนะครับ อยู่ที่ไหนครับช่างครับ
อู่นิยมการช่างครับ
อะไรนะครับ
อู่นิยมการช่าง
อู่นิยมการช่างนะครับ วันนี้ท่านเขามาติดตั้งตู้จำหน่ายลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับเฮงสุดสุดเฮงที่หน้าอู่
อู่นิยมการช่างครับ
นิยมการช่างอยู่ตรงไหนครับ
อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ครับ
อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่นะครับแหลงใต้หน่อยฮะเชิญชวนหน่อยฮะ
ครับ พูดได้เลยเหรอ
แรงได้
อ๋อเร่งได้ ก็น่าจะ ลงไว้ให้ลูกค้าได้มีความสะดวกเวลามาซ่อมรถเพื่อใครที่ว่ามาซ่อมรถแล้วหนังจริงๆได้มี
ลุนโชคลุนโชค
ได้ลุ้นโชคครับ ครับ
นะครับสำหรับนะครับลูกค้าที่อยู่จังหวัดกระบี่นะฮะโดยเฉพาะอำเภอปลายพระยามีแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็ซื้อง่ายนะครับ แล้วก็ขอให้ถูกรางวัลที่1ด้วยนะเราจะแห่มังกรมาแจกที่อู่นิยมการช่าง
อ่า ครับ ได้ได้ครับ
ขอให้กดให้ถูกแล้วกัน
โอเคครับ
นะครับ ขอให้กดให้ถูกนะครับ
ได้ได้ได้
ฝากด้วยนะครับ แล้วก็มาหาช่างได้นะครับสอนการกดให้ได้เนาะ
ครับ ได้ได้ได้
สอนให้ได้นะครับ แล้วมาซื้อกันเยอะๆสอนช่างก่อน
ต้อง เดี๋ยวต้องสอนช่างก่อนเดี๋ยวนะ
นะครับ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับอู่นิยมการช่างอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับมาหาช่างได้เลยนะครับ
ครับครับ
เลขดีเลขเด่น เลขดังที่ตู้นี้ครับเฮงสุดสุดเฮงครับ